เสื้อที่ดีมากนะเสื้ออะไรนะ เสื้อชว นะขยับมาใกล้ๆไม่เคยเห็น เสื้ออะไรนะ มีอะไรสำคัญกว่าเสื้อที่ผ่านมาบ้าง เดิมทีคือ มีสัญลักษณ์ อภิธรรมโชติกะวิทยาลัยอยู่แล้วนะ เสื้อนี้เพิ่มอะไรใบโพ ของจริงนะจารึกอักษรย่อปรมัตถธรรมสี่ว่า ติเจรุนิ ไม่ธรรมดานี่คนแรกที่ใส่เสื้อนี้ใช่ไหม ไม่ธรรมดา โอ้โหได้มาฟรีหรือว่า มีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายช่วยกันซื้อนะคะ
ตัวละเท่าไหร่
350
ไม่ใช่ตัวละครึ่งท่อนนะ ตัวละครึ่งตัว ครับ ไม่เขาหูไม่ค่อย ได้ยิน <laughs> ตัวละเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเอาไม้ไปให้ ไหนไหนละไหนไหนละ
อันนี้เสื้อสีเหลืองนะคะสามารถใช้ได้หลายโอกาสหลายวาระ นะคะออกแบบโดย พระอาจารย์พระมหาไพโรจน์ ด็อกเตอร์ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะราคา350 บาทเท่านั้นเองสามารถใส่ได้ทุกโอกาสทุกวาระฉะนั้นพรุ่งนี้มาช่วยกันซื้อนะคะ
ขายวันเดียวเหรอ
อ๋อ ขายตลอดค่ะเราผลิตไว้
เปิดขายวันนี้หรือพรุ่งนี้
เปิดขายตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะและอีกสักประมาณครึ่งเดือนก็จะมีอีกไทป์หนึ่งนะคะเป็นผ้ากีฬา ราคา
ไม่ถือมือซ้ายได้ไหม
ไม่ถือมือซ้าย อ๋อค่ะ อีกสักพักหนึ่งอีกสักประมาณ 30 วันเลยเหรอคะจะมีเสื้อผ้ากีฬาเนื้อผ้ากีฬานะคะราคา450 บาทแบบเดียวกันสีสดใสเช่นกัน ผ้าชนิดบาง
อันนี้เสื้อผ้าอะไรอ่ะท่องเที่ยว
อันนี้ผ้า
ไม่กีฬากับท่องเที่ยวมาคู่กันไม่ใช่
อันนี้ผ้ายืด
ไม่เดี๋ยวเสื้อกีฬาจะมาทีหลังนี่เสื้อท่องเที่ยวใช่ไหม
เสื้อร่วมงานเสื้อร่วมงาน
ไหนโชว์ให้ชัดๆโชว์ชัดๆ
อันนี้ผ้าบางเบานะคะ
อ๋อ
ผ้ากีฬา
เป็นต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกที่
ค่ะที่เปลี่ยนเนื้อผ้ามาเป็นผ้ากีฬา
แล้วก็เพิ่มตรา สัญลักษณ์
อชว
จากเดิมทีมีตราเดียว มีตอนนี้มีเพิ่มมาเป็น ตรา
เจรุนิ
ใบโพนะบนใบโพ ใบโพนี่ใครออกแบบนะ อาตมาออกแนวคิดแต่คนออกแบบคือ
รัชดาค่ะอ๋อเขาเกี่ยงกันนะคะท่านทั้งสองเขาท่านเกี่ยงกันอยู่นะเป็นอันว่าสองท่านแล้วกันนะคะพระมหาไพโรจน์การยากุสโลแล้วก็รัชดา ติดจำไม่ได้ ค่ะ
แล้วเป็นมหาโทรุ่น
18 ซึ่งพระอาจารย์พระมหาไพโรจน์
อืม
มาสอน เป็นรุ่นที่18ค่ะ
อืม
ท่านก็สอนมาแล้ว18ปีนะคะ
อืม
เนี่ยรุ่นต่อๆไปก็เชิญมาเรียนกับท่านนะคะ
อืม อืม ขายยังไงอ่ะ
ตัวที่เป็นผ้าธรรมดานะคะโดยปกติก็350ถ้าเป็นผ้ากีฬาเนี่ยบางเบา
อืม อืม อืม
450ค่ะ
อ๋อ
สามารถใส่ได้
มาห่างกัน 100
ค่ะแพงกว่ากัน100สามารถใส่มาร่วมงานของอชวได้ทุกงาน
อืม ไปที่อื่นก็ได้
ไปที่อื่นก็ได้ แต่ปีนี้ก็ควรจะ
ใส่ได้ทุกอิริยาบถไหม ยืนเดินนั่งนอนได้หมด และ
ใส่ได้ทุกกิจกรรม
ส่วนเสื้อกีฬาก็ใส่ตอนวิ่งหรือเปล่า อันไหนดีกว่ากันน่ะ
แล้วแต่ออก
ดูที่ราคาใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นแบบ tradition หน่อยแบบเก่า
อ๋อแล้วส
อันนี้ก็เป็นแบบใหม่
ีแบบนี้เลยเหรอ
สีเหมือนกันไหมคะ
อืมไม่เหมือน
อันไหนสวย
ก็
สวยทั้งคู่
อันเนี้ยที่ใส่อยู่เนี่ยมันออกเหลืองเหลืองอมเขียว
อ๋อ
นะเออสวยใช่ใช่
เหลืองมะนาว
อันโน้นมันเหลือง
เหลืองตกปลา
เหลืองเหลืองพระจันทร์ <laughs> เหลืองพระจันทร์อืม
เหลืองพระจันทร์
ใช่นะ อ่าใช่แล้ว
พรุ่งนี้มาซื้อได้เลยนะคะทุกท่าน
อ่าใช่แล้ว โยมผอสายหยุด ลุกหน่อยลุกหน่อย
เอาถุงพลาสติกวาง
เอาไหนไหนแล้วพวกเรามายกห้องเลย ลุกเลยลุก
ให้ถุง
โอ้โหนี่ ไหนบอกเลยนี่คนนี้คือใครเนี่ย
นักศึกษามหาโทนะคะ
อายุ
อายุ91ค่ะ
โอ้โห
ใครนึกว่าอายุน้อยแล้วเรียนไม่ได้นะดู
เยอะ <laughs> ตอนนี้ใครให้พูดเนี่ยพูดเองมั้ย <laughs> เขียนเอง
เป็นกำลังใจให้ผู้ที่มาเรียนนะ
เนี่ย
บอกอายุมากแล้วเรียนไม่ได้
เรียนได้แต่ไม่รู้จำได้หรือเปล่า เออ จะไม่จำนี่จำห้องเรียนได้ใช่ไหม <laughs> จำพระอาจารย์ได้นี่ฉลาดนะเนี่ย เอาขายเสื้อหน่อยสิขายเสื้อหน่อย
ขายเสื้อก็นี่เป็นแบบ
อ่า
ดาวดา
อ่า ไม่ใกล้ๆหน่อย
ใส่แล้วเย็นสบายค่ะ
ยังไม่ได้ใส่เลยรู้ได้ไงเนี่ย ไม่
คือบอกสรรพคุณของผ้านะคะ
นะ
เป็นผ้าดี
ทำไมต้องชำเลืองไปทางโยมอู๊ดด้วย
ค่ะ
พูดได้หมดอ่ะพูดได้หมดเลย
พูดว่า
เรื่องเสื้อเรื่องเสื้อ
เรื่องเสื้อเนี่ยนะตอนนี้ท่านผอ.ด็อกเตอร์ เป็นผู้ออกแบบค่ะออกแบบใหม่
คิดแบบ
คิดแบบ
คิดไม่ออกบอกโยมอู๊ดไง คิดไม่ออกบอกโยมอู๊ด
แล้วก็ต่อไปอาจจะเป็นเสื้อของอชวประจำอชวก็ได้
นั่นน่ะ ไม่ธรรมดานะ
เพราะฉะนั้นซื้อไว้ไม่เสียหลายนะคะ ใช้ได้ตลอดกาล ใส่ได้ทุกอากาศนะ
วัน วันโดยเฉพาะวันมีงานวันสอบวันปฐมนิเทศ
ค่ะวันสำคัญต่างๆของอชวนี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่เช่
เช่น
นมีอาหารพระราชทานใช่ไหม
มีอาหารพระราชทานมีหนังสือพระราชทาน
ใส่เสื้อสีเหลือง หนังสือพระราชทานเนี่ยนะ
วันสอบ วันสอบ วันเฉลิมวันที่มีกิจกรรม
ของ
ของอชว
เออ
ก็จะใส่เสื้อ สีแบบนี้ค่ะเป็นแบบใหม่
แล้วใครเป็นลิขสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ
เจ้าของลิขสิทธิ์ ก็ท่านด็อกเตอร์ไพโรจน์ค่ะ
ถ้ามันเหมาะเจาะดีนะเป็นด็อกเตอร์ปีนี้แล้วก็เสื้อต้องเรียกเสื้อด็อกเตอร์แล้วแหละ
เสื้อด็อกเตอร์แล้วเสื้อด็อกเตอร์
แล้วคนใส่ก็เลยคือด็อกเตอร์ด้วยนะ
ใช่
ไม่ธรรมดานะเนี่ยอาตมากำลังคิดอยู่นะจะแจกจะซื้อแจกพวกเรารุ่นแรกเลยดีไหม ใครจ่ายไปแล้วต้องถอนคืน <laughs> เดี๋ยวอาตมาจ่ายให้ เป็นที่ระลึกไงดีไหม หรือว่าจะให้เป็นรางวัลดีไหม นะ ใครสอบได้เอเงี้ยนะ <laughs> ใครไม่สอบไม่ได้ไง
โยมหมดสิทธิ์เลย ด็อกเตอร์นี่ได้แต่โยมหมดสิทธิ์เลย
ไม่หมดใครบอกอ่ะ
จะเอาเอ
ไม่หมด
ให้เฉพาะ
ก็เนี่ยก็คะแนน
ผู้ที่ได้เออ่ะ
91แล้วไงตอนเนี้ย
ค่ะ
แล้วยืนคู่กับด็อกเตอร์ เอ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 ไงตอนนี้ชื่อเอนั่นชื่อเอไง
ค่ะ
จำได้ด้วย จะอยู่ตรงนั้นแล้วใช่ไหมไม่นั่งแล้วใช่ไหม
เชิญชวนนะคะพรุ่งนี้มาซื้อเลย
เดี๋ยว โอเค <laughs> เอาเสื้อไปด้วย <laughs> สาธุ
สายหยุดนะคะนักศึกษามหาโทค่ะจะจบปีหน้า
สายหยุดที่ไม่หยุดเรียนนะมาสายนิดหน่อยเท่านั้นเอง ใช่ ใช่ใช่สีมันตัดกัน